เราจะไม่แสดงธรรมแก่คนที่ไม่ได้เป็นไข้อยู่บนที่นอนที่นอนนะครับนะ เอออันนี้อยู่บนที่นอนนี้นะครับท่านอธิบายอย่างนี้นะ ภิกษุเนี่ยยืนนะครับนะ หรือนั่งบนเตียงบนตั่งก็ดีนะครับนะ แม้จะเป็นนะครับที่สูง อันนี้บอกว่าภิกษุผู้ยืนนะ ยืนหรือนั่งนะครับก็คือเราเนี่ยใช้อิริยาบถยืนอิริยาบถนั่ง เราจะยืนจะนั่งบนเตียงบนตั่งหรือบนพื้นนะครับ ถึงแม้จะเป็นที่สูงกว่าจะแสดงธรรมแก่คนที่ไม่ได้เป็นไข้ผู้นอนอยู่นะครับแม้นอนอยู่บนเสื่อหรือนอนอยู่กับพื้นเลยย่อมไม่ควรนะครับ คำว่าอยู่บนที่นอนเนี่ยหมายถึงอิริยาบถนอนเป็นสำคัญนะครับเขาจะนอนบนเตียงบนเสื่อหรือแม้แต่บนพื้นนะแต่เราไม่ได้นอนด้วยเรานั่งเรายืนอย่างนี้นะครับคืออิริยาบถเรามันแบบของเขามันนอนมันสบายกว่าใช่ไหมเรานั่งเรายืนเราแสดงธรรมให้เขาฟังไม่ได้ เขาจะนอนที่ไหนก็แล้วแต่แม้เรานั่งอยู่บนเตียงบนโต๊ะสูงกว่าเขาใช่ไหมแต่ว่าอิริยาบถเขานอนกับพื้นแม้แต่ในพื้นเนี่ยนะไม่ได้นะครับ นอกจากว่าเขาป่วยเขาไปแสดงธรรมให้คนป่วยที่บ้านโรงพยาบาลฟังเนี่ยได้นะถ้าเขาไม่ป่วยไม่ได้ถือว่าไม่เคารพธรรมนะครับไม่ใช่นอนอย่างนี้เลยนะอ้าวหลวงพี่แสดงธรรมมาเลย <laughs> ไม่กิริยาไม่เคารพธรรมเลยนะครับ
เขาไม่สบาย
พระกำลังนั่งแสดงธรรมเนี่ยกันนอนแบบสบายอะไรอย่างเงี้ยนะ <laughs> โอ้ยมันไม่เคารพธรรมคนฟังเนี่ยคนแสดงก็จะที่ว่าไม่เคารพธรรมด้วยเพราะกำลังนอนอยู่ตัวเองก็ไปนั่งแสดงธรรมให้คนนอนฟังนะครับเว้นแต่คนนั้นป่วยไม่สบายถึงจะแสดงได้ไอ้ตรงนี้นะครับแต่ว่าจะนอนด้วยกันทั้งสองฝ่ายนะครับไม่มีปัญหา น่าจะนอนบนที่นอนที่สูงกว่านะครับหรือที่ว่าเสมอกันนะอ่ะต่างคนต่างนอนก็แล้วกันแล้วก็แสดงทำให้เขาฟังได้นะครับแต่ว่าเราต้องสูงกว่าและเสมอกันนะนะครับแสดงธรรมแก่ผู้ไม่ได้เป็นไข้อยู่บนที่นอนนะครับสมควรอยู่นี้ เรียกว่าภิกษุนอนเสมอกันหรือสูงกว่าภิกษุผู้นอนนะครับนอนคืออิริยาบถที่มันสบายสุดแล้วใช่ไหมจะแสดงธรรมแก่นะครับผู้ไม่ได้เป็นไข้ผู้ยืนก็ดีนั่งก็ดีนะครับหรือว่านอนเสมอกันอย่างนี้ก็ดีนะได้ทั้งนั้นนะครับแต่นะครับภิกษุ ผู้นั่งจะแสดงธรรมแก่ผู้ยืนหรือผู้นั่งก็ควรใช่ไหม ภิกษุยืนจะแสดงธรรมแก่ผู้ยืนเหมือนกันได้อยู่นะครับนะมันต้องอิริยาบถที่ว่า อ่ามันสบายกว่าหรือว่าเสมอกันถึงจะได้ครับ ถ้าเรานอนเนี่ยมันได้หมดเลยใช่ไหมเรานอนแสดงธรรมแก่คนนอนคนนั่งคนยืนได้หมดเรานั่งแสดงธรรมแก่คนนั่งคนยืนได้นะครับแต่คนนอนไม่ได้เรายืนแสดงธรรมแก่คนยืนด้วยกันเท่านั้นถึงจะได้นะครับ แต่ว่ายังมีรายละเอียดที่ว่านอนกับนั่งเนี่ยก็คือต้องนอนสูงกว่าหรือว่าเสมอกัน นั่งก็ต้องนั่งสูงกว่าหรือเสมอกันอย่างนี้นะ